สวัสดีครับสวัสดีครับ กับช่องคำมอดลำเพลิน Official ครับพี่น้อง อันนี้คือ ช่อง YouTube ใหม่
ใช่ครับ
JO1
JO1
ครับ หลังจากที่ไปอบรมมา
ใช่ครับ
กับบอส
วันที่สาม
วันที่3เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกไปอบรมมาแล้ว
โอ้ได้ประโยชน์เยอะครับ
ใช่ไหมเพิ่งรู้ว่าโลกโซเชียลทุกวันนี้มันไม่สามารถแค่ว่าเล่นได้อย่างเดียว ดูก็ได้อย่างเดียว สามารถสร้างรายได้ให้ด้วย
ใช่
ใช่ไหมครับ สร้างรายได้ด้วย เงินอยู่กลางอากาศ
เงินอยู่ในอากาศครับ
ถือว่าดียังวะผมก็ได้อานิสงส์กับบอสก็ได้ช่องทำมาหากินในช่วงนี้ ตื่มกันคนละเล็กละน้อยไปก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเด้ดีกว่าเล่นเฉยๆแล้วไม่ได้อะไร
เมนูตู้ยังวะเมนูตู้มา
ไม่บอกแต่เฮ็ดไว้กูกินได้ปามนั่นให้ปามนั่นไปจับอยู่
มื้อนี้บ่
แม่น
อ๋อ
แม่น
เอามา
นอนนี่แล้ว ก็นอนนี่แล้วขอเอาบ้านขอมานำเด้อ
เบิ่งชูคลิปเลยไหม
<laughs> ว่า
เราเห็นคลิปนะ ดีเด้
พ่วงเลย
ผมเบิ่งคือแบบ
มาโดมก็พ่วงปลั๊กเลย หรือไม่ได้
ไหน
ระบบมาได้นี้พ่วงต่อตรงขึ้นไปรถเลย ต่อปลั๊กไฟบ้านขึ้นบนรถเลย
ใช่ใช่ใช่คือผมจอดตรงไหนผมใช้ไฟได้ตลอดอยู่ในรถ
เขามีโซลาร์เซลล์ด้วยนะ
ก็มีกลางวันก็โซลาร์เซลล์ติดหลังคา ใช้พัดลม กลางคืนก็จะมีไอตัวทำไฟ 220 แต่มันจะกินไฟน้อยมาก เปิดพัดลมทั้งคืนไม่เป็นไร เอาพอแล้วเมื่อละติ
เปล่าเอาเลยวะ
<laughs> อะไรเป็นไดบ่เมื่อยว่ามันนี่บอกว่ายืนเมื่อยก็ย่างแน่ว่าสนอกคันว่ายืนเมื่อยมาแล้วแก้เผ็ด ลูกชิ้น
เป็นแถม
ลูกชิ้นปลา
รถเห็นยังเด้อ
อะไรพ่อ
เฮ็ดก็รถโตนนะ
โอ้มันเฮ็ดบ่ยากเลยพ่อผมเฮ็ดบ่ถึงหมื่นเด้
บ่ถึงหมื่นเดียว
ครับกับแผ่นสติกเกอร์ก็ซื้อมาแผ่นละ100กว่าบาทสร้างเน็ต
มันเราไปเรียนไฟมากมือแขนมือเนาะ
โอ้
เสือคือเสือ
หน้าต่างผมก็เอาหน้าต่างบ้านนี่ได้ล่ะเฮ็ดไปรื้อมาจากโรงแรมใส่ประโยชน์เสยว่ะ พี่น้องเอ้ยกินเป็นตาแซ่บให้ บอดโจแล้วสั่งด่วน ส้มตำ บ่แม่นส้มตำดอกบักพริกตำ <laughs> ผมนำเข้าไป2 บาทโอ้ย
ผมกินไปเลย3-4หน่วยบักพริก
แต่ว่าส่วงคักเด้อ
ตื่นเลย
แซ่บพร้อม
เปิดบังไฟบางนี้คือขึ้นงามแท้ เร็วบ่
ไปหาตัวอีพอ <laughs> เป็นบาปเด้ มาหา <laughs> โอ้โหเนาะ
เอามือว่านมีจุดอยู่นี่อีหลีเด้
ฮะ
มือว่านเพิ่นจุดอยู่
มาหาน้ำเย็นธรรมดาไหม
มื้อนี้ก็จุด
ล้างมือ
น้ำเย็นธรรมดาไม่เย็นก็ได้
โอ้ทำเนี่ยพอๆเลย
ไปละออกละ นั่นละ เพิ่นจังว่าเหลือกินเหลือใช้เนาะ
เนี่ยใช้มือควันเลย
ฮะ วัดสั่งน้ำเย็นธรรมดา
น้ำเย็น
น้ำเย็นธรรมดา น้ำเย็นนี่มันไม่ธรรมดาแล้วนะ มันเย็นไปแล้วนะ
พอ พอ เอาแม่หักข้อใส่กับส้มตำนั่น
ปกติไปแต่ฝนตกเนาะ
<laughs>
วันนี้ฝนไม่ตก
อุดมสมบูรณ์ก็เป็น แผ่นดินอีสานเท่านี่แหละ
ปูดองแห้มตาลอีกบาท
มื้อนี้มาถ่ายซีรีส์หนังครับพี่น้องครับซีรีส์หนังสั้นเด้อพี่น้องเด้อนะครับมาถ่ายอยู่อัน
เย็นเย็นเย็น
ทุ่งนาของไทบ้านเพิ่นนะครับอยู่นี่นะครับแล้วก็บ่ไกลจาก สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง แนมเห็นอยู่นี่ ถ่ายตั้งแต่เช้ามื้ออื่นก็ถ่ายอีก นะครับติดตามเด้อพี่น้องเด้อนะครับติดตาม ปาดไก่เพิ่นก็หลายหลาย มาเอาสถานที่เพิ่นอยู่นี่แหละถ่ายทำ พี่น้องอย่าลืมติดตามเด้อ ม่วนแท้
เดี๋ยวไปมันคือรถของตำรวจ
<laughs>
รถผู้ต้องหาไหม
พอได้มีหม่องนอนหม่องเซาจริงๆรถอันของตำรวจนั่นคันแม่นเขาอันโละทิ่มนั่นเอามาใช้ได้เด้พ่อ
ขอกมันบ่
แม่น
ขอกใช่ไหม
งามเด้ผมยังว่าเด้ออู้งามเด้มาเฮ็ดรถบ้านคือสิงามแท้วะ
เอานัดที่ไหนบ้าน
กับเพิ่นรอเพิ่นประมูลพุ่นแหล้ว
ขอกมันถลังอ่ะพ่อ
แต่ละปีคือเขาจะโละนะพ่อบ่รู้ว่ากำหนดจักปีนะสัญญากี่ปีไม่รู้เขาจะโละโละโละเป็นรุ่น
ตัวใหญ่อยู่ตัวฟอร์มอยู่โคราช
เออเขาก็ไปซื้อเอามาเฮ็ดโอ้ยบ่ต้องเฮ็ดหยังหลายเลยแหล้วคันแม่น
มี
โกงขังนำ
มีอีกอันนะครับ
อันไหน
รถบ้านนี่เหมาะเลย
อันไหน
แต่มันไม่มีห้องน้ำนะมันมีเตียงนอนมีชั้นเก็บของให้เรียบร้อย
คืออะไร
รถ ambulance
Ambulance โอ้ อันนั้นก็ดี
กล้านอนหรือเปล่า
เอ้าผมทำมาแล้วผมทำกู้ภัยนะ
แต่มันมีหมดเลยนะ มันมีเตียงนอนมี
ใช่ใช่
แล้วมันจดมาถูกต้องด้วย
วงเองปิงแรงปังแรง
แม่นหยังอีกปกลกเป็กเล็กอยู่ทางนี่
คือว่าไม่พ่อยังคลิปอ่ะ
อันนี้ดาวเป็นลูกสาวกบของแท้
นางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหยังล่ะปกลกเป็กเล็ก
ผมเพลงฟังหลังบ่ได้พอ
<laughs>
พรุ่งนี้นัด6 โมงเช้านะคะทุกคน อุ้ยพอบิวคืองามแถฟังน่ะ
โอ้บรรยากาศแบบนี้ สุดยอดดีๆเลย
อากาศแบบนี้ดาวไม่ค่อยจะชินเลยค่ะ
เป็นยังไงวันนี้เหนื่อยไหมถ่ายซีรีส์
ไม่เหนื่อยครับ ไม่เหนื่อยเลย
น้องออมแอม นี่น้องออมแอมนะครับ
เดี๋ยวต้องรีบนอนค่ะ คืนนี้จะได้รีบมาเช้า
อันนี้ลาปอมแปม แล้วน้องสุสายใยน้องสุสายใยไปแล้วบ่
พ่อเอาบรรทัดฐานอะไรมาเรียกแบบนี้ พ่อเรียกพี่ออมแอมว่าน้อง พ่อเรียกหนูว่าล่า
เอา สิให้ว่าจังใดสัน
น้องปอมแปม
น้องปอมแปม
เปิดมึงได้มาเด้อเมื่อแรงไปกินข้าวแรงกินเงี้ยนอนแล้วก็ไป เพ่แบกมึงเนี่ย
มือบังมือบังกล้อง
เอา
ยูทูบไปเป็น
มือบัง YouTube ใหม่กับพากันเห็น
มือใหม่
กับบ่ชินเนาะเห็นพากันเบิ่งอีหยังกันเลย พากันอย่างว่ามันมีคลื่นเรดาร์อีหยังสินะ คือซองกันแท้หรือจังใด
มือจะว่าจักโมงจ้า
มืด8 โมงเลยบ่ช่วงเช้า
แปด
6 โมงอาจจะมาแต่งตัวทำหน้าเด้อ
ว่าเป็นหยังงงอยู่เพราะว่าเจ้าเป็นยอม จะไปเขาโรงพยาบาล
ฟ้าสิเอาโล่บ่พอ สิเอาที่หนึ่งให้ได้เห็นบ่นี่
นักร้องดี
<laughs> เอาพี่น้องครับเอาไว้สำนีสกอนเด้อครับเด้อนะครับสำหรับคำมอสลำเพลิน Official นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับคลิปใหม่ๆจากคำมอสลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับพี่น้องสวัสดีครับ